แอนตาร์กติกาเป็นทวีปที่อยู่ใต้สุดของโลก ตั้งอยู่ในภูมิภาคแอนตาร์กติกในซีกโลกใต้ และเป็นที่ตั้งขั้วโลกใต้ทางภูมิศาสตร์ เกือบทั้งหมดอยู่ในวงกลมแอนตาร์กติกและรอบล้อมด้วยมหาสมุทรใต้ มีพื้นที่ประมาณ 14 ล้านตารางกิโลเมตร เป็นทวีปที่ใหญ่เป็นอันดับ 5 ของโลก ใหญ่กว่าทวีปออสเตรเลียถึง 2 เท่า พื้นที่ 98% ของทวีปปกคลุมด้วยน้ำแข็งหนาเฉลี่ย 1.9 กิโลเมตร ซึ่งครอบคลุมพื้นที่ทั้งหมดเว้นแต่ส่วนเหนือที่สุดของคาบสมุทรแอนตาร์กติก โดยค่าเฉลี่ยแล้วแอนตาร์กติกาเป็นทวีปที่หนาวที่สุด แห้งแล้งที่สุด ลมแรงที่สุด และมีความสูงโดยเฉลี่ยมากที่สุด แอนตาร์กติกาเป็นทะเลทรายที่มีหยาดน้ำฟ้าเฉลี่ย 200 มิลลิเมตรต่อปีแนวชายฝั่งและพื้นที่ภายใน ในช่วงไตรมาสที่ 3 ซึ่งเป็นช่วงที่หนาวที่สุดของปี จะมีอุณหภูมิเฉลี่ยติดลบ 63 องศา แต่อุณหภูมิที่วัดได้เคยต่ำถึงติดลบ 89.2 องศา และเคยวัดได้ถึงติดลบ 94.7 องศา โดยเป็นการวัดจากดาวเทียมในอวกาศ บางสถานีมีคนราว 1,000 ถึง 5,000 คนอาศัยในสถานีวิจัยที่กระจายอยู่ทั่วทั้งทวีปตลอดทั้งปี สิ่งมีชีวิตในแอนตาร์กติกาเป็นพวกสาหร่าย แบคทีเรีย เห็ดรา พืช โพรทิสต์ และสัตว์บางชนิด เช่น ตัวเห็บ ตัวไร หนอนตัวกลม เพนกวิน สัตว์ตีนคีบ และหมีน้ำ ส่วนพืชจะเป็นพวกทันดา ภูมิประเทศ แอนตาร์กติกาเป็นทวีปที่อยู่ทางทิศใต้สุดของโลก โดยตั้งอยู่ในเขตแอนตาร์กติกาเซอร์คิล รอบขั้วโลกใต้ รอบโดยมหาสมุทรใต้ มีพื้นที่มากกว่า 14 ล้านตารางกิโลเมตร เป็นทวีปที่ใหญ่เป็นอันดับ 5 ของโลก มีชายฝั่งยาว 17,968 กิโลเมตร ประมาณร้อยละ 98 ของแอนตาร์กติกาถูกปกคลุมด้วยน้ำแข็งหนาเฉลี่ย 1.6 กิโลเมตร ทวีปมีน้ำแข็งถึงราวร้อยละ 90 ของน้ำแข็งทั้งหมด จุดที่สูงสุดของทวีปคือ ยอดเขาไฟวินสันแมสซิฟ มีความสูง 4,892 เมตร ตั้งอยู่ในเทือกเขาแอน เออร์วิน ถึงแม้ว่าแอนตาร์กติกาจะมีภูเขาไฟจำนวนมาก แต่ก็มีเพียงแห่งเดียวที่ทราบแน่ชัดว่ายังคุกรุ่นอยู่ คือภูเขาไฟเอเรบัสบนเกาะรอส ในปี พ.ศ. 2547 นักสำรวจชาวอเมริกันและแคนาดาค้นพบภูเขาไฟใต้น้ำในคาบสมุทรแอนตาร์กติกา โดยหลักฐานแสดงให้เห็นว่าภูเขาไฟนี้อาจยังคุกรุ่นอยู่เช่นกัน